ในทศธรรม ตามความว่า บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้น ข้อนี้ <coughs> เป็นกฎของธรรมดา ที่ทุกคนเกิดมาไม่ว่าใคร ถึงจะมีความ เคารพนับถือรักใคร่ปรองดองกันดีเพียงใดก็ตาม แต่แล้วก็ต้องพลัดพรากจากกัน ไม่มีที่ใครจะอยู่ตลอดกันไปได้ พ่อแม่มีความรักลูก แล้วก็ต้องจากลูกไปไม่ลูกจากไปก่อนตัวเองก็ต้องจากลูกไป ลูกมีความเคารพรักพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ก็ต้องจากไป หรือไม่ตัวเองก็ต้องจากไป การจากไปซึ่งเรียกว่าตาย มรณกรรม ในที่นี้ เป็นการจากไป อย่างสูญสิ้นที่ ไม่มีโอกาสได้พบหา พูดจากันอีกแล้ว ความตายจึงเป็นเหมือน สิ่งที่ทำให้จิตใจ เกิดความเศร้าสลด และเสียดายอะไรเป็นอย่างยิ่ง ของสภาพแห่งความเป็นจริงด้วยกันทุกๆคน อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้สัตว์เดรัจฉาน เขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน ดังเคยได้สดับมาว่า ชายคนหนึ่ง เป็นนักล่านก วันหนึ่งเห็นนกเขาคู่หนึ่ง เกาะพักผ่อนอยู่ตอนเที่ยง จึงยิงนกตัวเมีย ตายตกลงมา นกตัวผู้เห็นดังนั้น บินวนเวียน ดูศพคู่นกของตนเห็นว่าตายแน่แล้ว จึงบินขึ้นไปสูงสู่สุดฟ้า แล้วก็ปักดิ่งลงมา ให้หัวของตัวเองกระทบกับผืนแผ่นดินคอหักตาย ตามกันไปด้วย แสดงถึงว่าเขามีความอะไร เขารู้ว่าการตายนี้เป็นการจากกัน โดยไม่ได้กลับมาอีกแล้ว และไม่มีอะไรที่ จะทำให้เขากลับคืนมาอีกได้ ความตายจึงเป็นความเศร้าโศก อย่างยิ่งของทางจิตใจ สภาพแห่งความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ เราจะเห็นได้โดยทั่วไปครอบครัวใด ฝ่ายลูกก็ดีฝ่ายบิดามารดาก็ดีตายลง ก็จะมีเสียงแต่สะอื้นเศร้าโศก ด้วยกันเหมือนกันหมดเป็นสภาพอย่างนี้ถ้ามีอาการเหล่านี้ หมายถึงว่าเป็นการสูญเสียอย่างสูงสุด หรืออย่างร้ายแรงอย่างร้ายกาจในครอบครัวนั้น คือหมดโอกาสที่จะอยู่ร่วมกันอีกแล้ว ถึงแม้ซากศพนั้นก็จะเก็บไว้ไม่ได้ ก็จะเสียก็จะอืดเน่า จำเป็นต้องฝังต้องเผาไปตามสภาพ ถึงมีความรักความห่วงใยกังวลอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องเผาไหม้ไปหมดไปสลายไป สภาพเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ความตายนี้ จึงเป็นเครื่องเศร้าโศกสุดชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดใครพบปะ สัมผัส ในความโศกในข้อนี้เมื่อใด เมื่อนั้นเป็นความเศร้าโศกอย่างสูงสุดในชีวิต ถึงกับมีการหลั่งน้ำตาหรือร้องไห้เศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ด้วยประการต่างๆ ความร้องไห้เศร้าโศกอาลัยอาวรณ์นี้ ความจริงแล้วไม่ใช่เป็นของดี คือเกิดมาจากจิตเศร้าหมอง ในแผนกหนึ่ง คือในความที่จิตเศร้าสลดจนสุดประมาณ หาการยับยั้งอื่นไม่ได้ จึงเกิดความเสียใจจนถึงร้องห่มร้องไห้ คนที่กำลังร้องห่มร้องไห้กำลังเสียใจเศร้าโศกนั้น ที่จริงคือสภาพของที่จิตใจมืดมน เพราะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อย่างไรถูกอย่างไรไม่ถูก ในสภาพจิตใจของเขาย่อมได้รับความมืดมนเป็นอันมาก อย่าว่าแต่ปุถุชนเลย แม้แต่พระอริยะเช่นพระอานนท์ ตอนที่พระพุทธเจ้าปลงพระชนมายุสังขารแล้วที่ปวารเจดีย์ พระองค์ได้ตรัสว่าอีกสามเดือนต่อนนี้ไปจะดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์มีความเศร้าโศกเสียใจมาก ถึงกับต้อง ลุกหนีออกไปจากหน้าพระพักตร์แห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ไปเกาะสลักอันหนึ่งที่หน้าประตูเก่า ยืนร้องไห้อยู่ ด้วยความอาลัยอาวรณ์นึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เราอยู่กับท่านมาเป็นเวลานาน ได้ปฏิบัติท่านทุกสิ่งทุกอย่างเห็นท่านอยู่ทุกวันได้ฟังพระธรรมเทศนาที่ท่านแสดง พร้อมทั้งผู้คนเข้า พบพระพุทธเจ้าก็ต้องผ่านท่านบัดนี้ท่านจากเราไปแล้ว เราไม่มีโอกาสอยู่กับท่านแล้ว แม้ตัวเราเองก็ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ มีคุณเพียงพระโสดาบันยังไม่สิ้นสุดอาสวะกิเลส พระศาสดาก็รีบจากเราไปก่อนแล้ว ต่อไปนี้เราจะพึ่งพิงอาศัยผู้ใดที่จะเกิดความมั่นใจว่า ได้บรรลุธรรมถึงที่สุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ตามคำสอนของพระพุทธองค์ เมื่อไม่มีพระพุทธองค์แล้วยังไม่เห็นผู้ใดอีกเลย ท่านลำพึงนึกอยู่ในใจของท่านอย่างนี้จึงเกิดความเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก จนระยะเวลาเวลานาน พระศาสดา เห็นพระอานนท์หายไปจึงได้ถามกับภิกษุทั้งหลายว่าอานนท์ไปไหน ภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าไปยืนร้องไห้อยู่ พระศาสดารีบให้พระ ที่อยู่ในที่นั้นไปเรียกพระอานนท์มา แล้วก็ตรัสสอนด้วยประการต่างว่า เราบอกแล้วแต่งตั้งแต่ไหนแต่ไรว่า สังขารทั้งหลายที่ไหนมีเที่ยง ย่อมเป็นสภาพอยู่อย่างนี้ ไม่คราวใดก็คราวหนึ่งจะต้องพลัดพรากจากกัน ไม่ว่าใครทั้งสิ้นย่อมมีสภาพเป็นอย่างนี้ การที่มาเกิดความเศร้าโศกเสียใจนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นไปเพื่อความเจริญทางด้านจิตใจ เป็นทางเสื่อมทางจิตใจแล้วพระศาสดาก็ได้ตรัสพยากรณ์ พร้อมทั้งชมความดีของพระอานนท์เพื่อเป็นการปลอบใจและสรุปท้ายว่า เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้วไม่นาน อานนท์ก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้นพระอานนท์ก็ได้ทูลให้พระศาสดาเสด็จไปนิพพานในเมืองต่างๆ แต่พระศาสดาทรงปฏิเสธและเล่าเหตุด้วยประการต่างๆให้ฟัง อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่า ความเศร้าโศกนั้น เป็นความสลดจิตอย่างลึกซึ้งของผู้ที่เสียหายรับความเสียหาย พ่อแม่จากลูกไปลูกก็รู้สึกว่าเป็นความเสียหายอย่างสูงสุดในชีวิตของตน ฝ่ายพ่อแม่ที่มีความรักลูกมาก เมื่อลูกตายไปก่อน ก็จะมีความเศร้าโศกเสียใจอย่างสูงสุดว่าเสียดวงแก้วดวงใจที่รักที่สุด ของตน เป็นการสูญเสียที่สุด ในชีวิตของท่าน เหล่านี้เพราะการตายนั้นไม่มีโอกาสได้พบปะ อยู่ร่วมกันอีกแล้ว หมดสิ้นกันเพียงเท่านี้ บางคน ไม่มีเหตุอื่นๆ แต่เมื่อมาประสบเหตุปัจจุบันทันด่วน เกิดตายลงทันทีทันใด ไม่นึกว่าน่าจะตายก็ตายไป ก็ยิ่งทำให้ผู้ที่ได้รับความเศร้าโศกเกี่ยวพัวพันนั้นมีความสลดใจมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ดี เพราะความตายนั้น เป็นของประจำในสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีใครที่จะล่วงพ้น ข้ามพ้นจากความ ที่ตนเองจะไม่ตายไม่ได้ จะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ท่านจึงสอนให้พิจารณาไว้ก่อนๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ คือถ้ารู้ตัวอย่างนี้ไว้ก่อนแล้ว ก็จะเป็นการบรรเทา ความที่จะต้องตายจากไป หรือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้น ของอะไร ที่เป็นของรัก ของอะไร ที่เป็นชอบใจ บุคคลและสิ่งของก็ดี ที่เป็นที่รักที่หวงแหน สิ่งเหล่านั้น ทั้งบุคคลและทั้งวัตถุ ย่อมสูญหายตายจากไปจากกันไม่คราวใดก็คราวหนึ่ง ไม่เขาจากเราไปเราก็ต้องจากเขาไป ของชอบใจทั้งหลายไม่ว่าสิ่งใด ทรัพย์สินเงินทองเครื่องประดับ ที่ไร่นาสาโทสัตว์เลี้ยง เป็นต้นอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ที่ชอบใจ ของเราเอง ถูกอกถูกใจเรา อยากจะอยู่กับสิ่งนั้น แต่ก็ต้องพลัดพรากจากกัน สมมติว่าเสื้อผ้าแพรพัน ที่มีสีสันฐานสวยงาม ซื้อมาเพื่อไว้ใส่ ให้เกิดความสวยงามหรืออุ่นใจ แต่ สีสันผ้าแพรพันเหล่านั้นที่ชอบใจ ก็ย่อมค่อยๆเสื่อมไปจากสีสันต่างๆและในที่สุดก็ขาดไปสลายไปยุ่ยไปผุพังไป จนกลายเป็นซากซึ่งเรียกว่าผ้าขี้ริ้ว หมดสภาพแห่งความน่าชอบใจ นั้นในบางครั้ง ก็ค่อยๆจากไป บางทีบุคคลบางคนที่มีใจอ่อนเกิดความเสียดายจงร้องห่มร้องไห้ก็มี ถ้าเราพิจารณาเสียก่อนเมื่อได้สิ่งใดมานึกว่าสิ่งนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยง วันนี้อยู่กับเรา พรุ่งนี้ต้องจากเราไป หรือวันนี้ต้องอยู่กับเราวันหน้าต้องจากเราไป เป็นสภาพอยู่อย่างนี้ หรือเขาไม่จากเราไปเราก็จากเขาไป ไม่ฝ่ายเขาฝ่ายใดอย่างใดเราอย่างใดอย่างหนึ่ง จะต้องได้รับคำว่าเราจะต้องพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้น ครั้นเมื่อบุคคลมาพิจารณาข้อนี้ ไว้บ่อยๆ ไว้ให้เกิดประณีตขึ้นกับใจ สมมติเปรียบเทียบอบรมจิตใจไว้ให้พบอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไว้บ่อยๆ ก็จะเป็นการบรรเทา เหมือนกับว่า คนที่จะเดินไปทางเปลี่ยว รู้ว่าซ่อนช่องทางตรงนั้นช่วงระยะนั้นถึงตรงนั้นเป็นทางเปลี่ยว เขาก็จะได้ระวังตัว เมื่อระวังตัวแล้ว ความรอบคอบก็จะเกิดขึ้น ถึงมีอะไรขึ้นก็จะหาทางให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ถึงผ่านพ้นไปไม่ได้ก็รู้ตัวมาก่อนแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ล่วงพ้นอย่างนี้ไปได้ฉันใด ชีวิตของคนก็เช่นเดียวกัน ถ้าได้รู้จักใช้สติปัญญาพิจารณาให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนเช่นนี้ จะเป็นการบรรเทา อารมณ์ที่เศร้าโศกต่างๆที่หนักก็ให้เบาลง ที่เบาลงก็ให้หยุด เมื่อหยุดแล้วก็จะมีสติปัญญาว่า ของที่รักของที่ชอบใจ คนที่รักคนที่ชอบใจ สัตว์ทั้งหลายที่รักที่ชอบใจสูญสิ้นไปอย่างนี้เราควรทำใจอย่างไร เราควรเป็นอย่างไร จึงจะถูกต้อง ในพระสูตรมีเล่าเรื่องอยู่ตอนหนึ่งว่า ในครอบครัวหนึ่งมีพ่อมีแม่และลูกชาย มีอาชีพในการเลี้ยงโค วันหนึ่งฝ่ายแม่ได้เสียชีวิตลง ฝ่ายพ่ออาลัยอาวรณ์มาก ทำหลุมฝังศพแม่ไว้แล้วภรรยาไว้แล้ว บูชาด้วยข้าวน้ำทุกวันทุกวันยังไม่พอ ยังนั่งร้องไห้อาลัยอาวรณ์รำพันรำพึงถึงความดีที่เคยอยู่ด้วยกัน อยู่ทุกเช้าทุกค่ำไปให้อาหารที่ไรก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น เป็นเวลานานๆเป็นเวลาแรมปี ฝ่ายลูกชาย เมื่อโตขึ้นก็เห็นพ่อทำอาการอย่างนั้น ก็อยากจะให้บอกให้พ่อเลิก คิดถึงถึงแม่แต่พ่อก็ ยังไม่สามารถที่จะทำใจได้ และลูกเป็นผู้ที่มีหน้าที่เลี้ยงโคต่อวันหนึ่งลูกโคได้ตายลง ลูกชายก็ได้ลากเอาลูกโคไว้หน้าบ้าน ทำพิธีไว้อย่างดีแล้วก็เกี่ยวหญ้าเอาน้ำมาให้กินทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็น แล้วก็รำพันถึงว่ายังเล็กยังน้อย ยังไม่น่าตายเลยร้องห่มร้องไห้อยู่อย่างนี้ ฝ่ายพ่อไม่เห็นลูกเป็นอย่างนั้นเข้า ก็ตำหนิลูกหาว่าลูกจะเป็นบ้าหรืออย่างไร โคมันตายแล้วเอาน้ำมาให้กินมันจะกินได้อย่างไร เอาข้าวหญ้ามาให้กินมันกินได้อย่างไร ลูกชายก็บอกว่า ก็เห็นแม่เอาข้าวเอานะเห็นพ่อเอาเอาข้าวเอาน้ำไปให้แม่กินอยู่เช้าค่ำแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ไม่เห็นแม่ฟื้นขึ้นมาได้เลย พ่อจึงเริ่มมีสติรู้สึกตัวว่า ความตายนั้น เป็นไปด้วยกันทุกๆคน ถึงเราจะร้องห่มร้องไห้ประการหนึ่งประการใด ไม่ใช่วิสัยของผู้ที่เป็นปัญญาชน เพราะสิ่งเหล่านั้นล่วงไปแล้วก็ไม่สามารถจะฟื้นคืนขึ้นมาได้ เป็นสภาพอยู่อย่างนี้ เราเกิดมาแล้วความเกิดเป็นแดนเกิดเป็นเบื้องต้น ด่านสุดท้ายของเกิดก็คือตาย ไม่มีใครรอดพ้นจากด่านสุดท้ายความตายนี้ไปได้ คนที่ได้พิจารณาไว้บ่อยๆย่อมมีสติปัญญา ครั้นเมื่อความตายเกิดมีขึ้นถ้าจะเกิดกับตัวเรา ก็จะได้มีสติ นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธรรมและวินัยทานศีลภาวนาที่ได้มาเพ็ญมาแล้วจิตก็จะมีความอบอุ่นด้วยบุญ เมื่อดับจิตก็จะไปสู่สุคติ ตรงกันข้ามถ้าหากว่าใครตกอกตกใจเกิดความกลัว ร้องไห้หรือโวยวายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม จิตย่อมผันผวนไม่มีสติ ไม่อยู่กับหลักธรรม เป็นเหตุให้ไปสู่อบายภูมิได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นความเศร้าโศกจึงไม่ได้เป็นคุณ เหมือนดังที่คิดกัน ที่คิดว่า นึกว่าเราร้องห่มร้องไห้ ให้กับญาติแสดงว่าเราเป็นคนรักญาติ เราเป็นคนรักพ่อรักแม่ เราเป็นคนรักพี่รักน้อง ความจริงความรักพ่อรักแม่ จะต้องประพฤติตนเป็นคนดีดำรงวงศกุลให้ถูกต้อง ประพฤติตนให้มีคุณภาพ รักพี่รักน้องช่วยกันรักษาวงศกุลไว้ ไม่ใช่ร้องห่มร้องไห้เพราะร้องห่มร้องไห้ ไม่สามารถช่วยแก้ไขอะไรได้ นอกจากความเขลา เกิดขึ้นกับบุคคลที่ประสบเหตุการณ์นั้นๆเพราะฉะนั้น บุคคลกำลังเศร้าโศกเสียใจประการหนึ่งประการใดก็ตาม ใครมาแนะนำอย่างไรมักจะทำตามนั้นคือในขณะนั้นไม่มีความคิด เพราะจิตใจที่เศร้าหมองนั่นเองพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้หลายแห่ง ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจนี้ ในอภิณหปัจจเวกขณะห้าก็สอน ว่าเป็นธรรมที่ บรรพชิตคฤหัสถ์ชายหญิงเด็กผู้ใหญ่ควรพิจารณาไว้เป็นประจำว่า เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากจากกันมีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้ไม่จดไม่จำไม่นำไปท่องบนจำตรงไม่นำไปพิจารณา ครั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้ความเป็นจริงเกิดมีขึ้น ขึ้นแล้ว ก็ไม่สามารถไม่สามารถที่จะระงับดับอารมณ์ แห่งความเศร้าโศกเสียใจได้ใจก็มัวหมองด้วยประการต่าง ให้ใจดีใจแช่มชื่นใจมีคติใจมีธรรม เป็นปกติ ดีกว่าใจเศร้าโศก ใจเศร้าหมองใจเสื่อมโทรม เพราะกิริยาของใจอย่างนั้น เป็นการเข้าประตูแห่งอบายภูมิ ส่วนใจที่มีธรรม รู้หลักธรรมตามความเป็นจริง รู้หลักธรรมรู้หลักธรรมดาที่สัตว์ทั้งหลาย เกิดมาแล้วไม่มีใครผ่านพ้นไปอย่างนี้ได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ถึงแม้ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลก็มีสุคติเป็นไปในเบื้องหน้าพระศาสดาได้ทรงเทศนาสอนไว้มากมายหลายแห่งเช่นเดียวกันว่าการเกิดแต่ละชาตินั้น จะต้องประสบทุกข์ด้วยประการต่างๆไหนเจ็บไหนปวดไหนความ ไหนเดือดร้อนด้วยประการต่างความเป็นอยู่ไม่พอมีพอกินก็เป็นทุกข์ก็เดือดร้อน ความเจ็บปวดในร่างกายโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นก็เดือดร้อน ความทะเลาะวิวาทก็เดือดร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรขึ้น อยากได้อะไรขึ้น สิ่งใดเป็นของชอบใจได้มาสิ่งนั้นจะไม่มีทุกข์ไม่มีมีแต่ทุกข์ ไปผูกพันกับสิ่งใดเข้าสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ตามมา สิ่งใดเป็นที่รักเช่นลูกเป็นที่รัก แล้วก็มีทุกข์เพราะความรักกับลูกนั้น ไม่มีใครที่จะพ้นหลังนี้ไปได้ เกิดมาแล้วถ้าหากว่าคุมใจไม่ดีรักษาใจไม่ดี ไปหลงไปทำกรรมที่ไม่ดีเลวทรามเข้าไปประพฤติผิดศีลธรรมเข้า ย่อมทำให้วิถีแห่งภพแห่งชาติผันผวน ควรที่ได้ภพชาติเป็นสุคติอาจจะลงนรกหลกตกไหม้ ในอบายภูมิต้องทรมานทรกรรมด้วยประการต่างๆท่านจึงสอนว่าเกิดเป็นทุกข์ พยายามทำให้พ้นความเกิดคือความรู้มรรคผลเข้าสู่โลกุตตรธรรม เพราะความเกิดนั้นยังมีอันตรายอยู่ ถ้าเกิดไปแล้วทำความผิดศีลผิดธรรม ก็จะพาให้ได้พบได้ชาติไปทรมานในนรกหมกไหม้ด้วยประการต่างๆ จากความเป็นคนใจดีก็อาจจะเป็นคนใจร้ายก็ได้ เปลี่ยนแปลงสภาพได้จึงเรียกว่าปุถุชน ปุถุชนนั้นไม่ใช่ว่าเป็นคนโลเลเฉพาะในโลกนี้ อาจจะโลเลเมื่อเกิดภพชาติใหม่ก็อาจโลเลได้เพราะความที่ยังไม่เข้าภูมิถึงอริยะที่แน่นอน ด้วยเหตุนี้การเกิดแต่ละครั้งจึงจัดว่าเป็นทุกข์ท่านจึงแสดงว่าชาติปิดุคา ความเกิดเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นคนเราทุกคนเกิดมาเมื่อเวลาเกิดเห็นไหมไม่มีใครที่จะหัวเราะมาเลยพอเกิดมามีแต่ร้องไห้ นี่นี่สภาพทางเสียง อีกสภาพหนึ่งทางกิริยาเห็นไหมมือของคนที่เกิดมีแต่กรรม กรรมมาหมายความว่าเกิดมาแล้วเราจะต้องทำกรรม เราจะต้องใช้กรรมเราจะต้องเป็นไปตามกรรม เรามีกันเป็นกรรมเป็นกรรมเนิด มีกรรมเป็นปันธุกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เราทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วจะเป็นผู้รับกรรมอันนั้น ไม่มีใครล่วงพ้นสภาพแห่งกรรมนี้ไปได้เพราะนั้นเกิดมา รู้แล้วว่าความเกิดเป็นทุกข์ชาติปิดุคาเกิดมาจึงร้องไห้ และก็มือก็กำไว้หมายความว่ามีกรรมมาจะต้องใช้กรรม ทำอะไรไปตามกรรม และในเวลาตาย ในเวลาตายผู้ที่จะตายอาจจะไม่รู้ตัว ทุกสิ่งทุกอย่างก็แบให้ดูหมด คือมือที่เคยกำตอนเกิดก็แบให้ดู ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรไปอะไรบ้างที่เขาติดไม้ติดมือไป ไม่มีใครติดเขามีติดไม้ติดมือไปได้เลย แม้ดอกไม้ที่เขาบอกว่าไว้สำหรับไปไหว้พระอริยเจ้านั่นคนเป็นเขาใส่ให้ในภายหลัง พร้อมทั้งเป็นที่เศร้าโศกเสียใจของคนที่เป็น คนที่ตายตายไปทิ้งร่าง ทิ้งชีวิตทิ้งสภาพทุกสิ่งทุกอย่าง เคยมีบุตรมีลูกมีหลานมีทรัพย์สมบัติทิ้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเวลามีอยู่เป็นอยู่มีชีวิตอยู่นั่นของกูนี่ของกู อย่างนี้เป็นต้นครั้นเมื่อเวลาตายไปแบหมดไม่มีอะไรถือเอาเป็นของกูไปได้เลยสักอย่างเดียว สภาพความเป็นจริงอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงสอนให้รู้ตามความเป็นจริงว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้น เมื่อพิจารณาข้อนี้ไว้เสมอๆแล้วก็จะมีประโยชน์มีคุณคือหนึ่ง มีสติสัมปชัญญะมีปัญญา รู้จักว่าเราควรจะทำอย่างไร ประการที่สอง เมื่อรู้อย่างนั้นแล้วจะได้ประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องกับความเป็นไปเช่นผู้ที่เสียชีวิตเป็นที่รักที่ชอบใจ ด้วยเหตุที่เป็นบิดามารดาก็จะได้บำเพ็ญบุญสุนทานตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนไว้ห้าข้อ ในข้อที่ห้าว่า เมื่อท่านสิ้นชีพไปแล้วทำบุญอุทิศให้กับท่าน การทำบุญอุทิศให้กับท่านก็ทำด้วยความตั้งใจทำ ทำด้วยศรัทธาไม่ใช่ทำด้วยความเศร้าโศกความทำด้วยความเศร้าโศกจิตไม่เป็นกุศลไม่มีความแรงของจิต บุญกุศลอุทิศไปให้ก็ถึงยาก ต่อเมื่อทำด้วยศรัทธามีศีลมีธรรม มีคุณภาพพลานุภาพทางอธิษฐานในการอุทิศก็จะเป็นพลาผลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้โดยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า มีสติปัญญาในความเป็นไปอยู่อย่างนี้ ก็จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ประการที่สาม ย่อมรู้ตามความเป็นจริงและหันมาพิจารณาตัวเองว่า วันนี้เราทำศพคนอื่น เขาตายไป ต่อไปวันหน้าเราก็ต้องตายเขามาทำศพเราเช่นเดียวกันจงอย่าประมาท ทานศีลภาวนา มีแล้วหรือยังในชีวิตนี้ ถ้ายังไม่มีรีบทำให้มีให้เกิดมีขึ้นเพราะผู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นประโยชน์อย่างนี้จึงได้เทศนาสอนดังกล่าวมาด้วยประการฉะนี้ ต่อนนี้ไป <coughs> จงตั้งใจอบรมจิตของตนด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคง เป็นหนึ่ง มีสติ คอยคุมคำนึกว่าพุทโธพุทโธหรือลมหายใจเข้าออก ให้อยู่เป็นปกติไว้สม่ำเสมอจนฝ่าจิตจะสงบ กิริยาที่ฝึกอยู่อย่างนี้ซ้ำๆซากๆอยู่บ่อยๆจะทำให้จิตตั้งมั่นเพราะจิตเกิดความชำนาญ ชำนาญในการภาวนา ชำนาญในการนึกชำนาญในการตั้งสติ ชำนาญในการระวังอารมณ์ไม่ให้พลั้งเผลอ ความชำนาญเหล่านี้ชำนาญบ่อยๆเข้ามากเข้าก็จะเกิดความสงบเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อให้จิตของเราสงบตามคำสอนต่อไป